สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กระผมนายมงคลอยู่โต เป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสาระดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้องเรา ชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และชาวจังหวัดลพบุรี ได้รับทราบข่าวสาร ข้อมูลของทางเทศบาลเมืองลพบุรี ดังนี้ครับ โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดปัจฉิมนิเทศ นักเรียน ปีการศึกษา 2565 เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษา เพื่อให้นักเรียนเกิดความรักในสถาบันของตัวเองที่ศึกษาอยู่ และเพื่อให้นักเรียนเกิดความรักความสามัคคี ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 10 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ที่ห้องประชุม โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานพิธีปัจฉิมนิเทศ ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน 39 คน เข้าร่วมพิธี โดยก่อนพิธีทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดให้มีพิธีรอดซุ้มประตูมงคล เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียน จากนั้น นางรัชนีวรรณประชากุล ผู้รับผิดชอบกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักเรียน กล่าวรายงานว่า การจัดกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษา เพื่อให้นักเรียนเกิดความรักในสถาบันของตนเองที่ศึกษาอยู่ และเพื่อให้นักเรียนเกิดความรัก ความสามัคคี ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง โดยมีนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 3 ของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 39 คน ด้านนางมรกตจันทรัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่า วันนี้โรงเรียนได้จัดให้มีพิธีปัจฉิมนิเทศ นักเรียนก่อนที่จะจบการศึกษาและออกไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ก้าวไปสู่สังคมที่กว้างขวางมากขึ้น ขอให้นักเรียนนำความรู้ ความสามารถที่มีไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจก่อนจบการศึกษา ขอให้นักเรียนตระหนักว่าคุณครูทุกท่านตั้งใจอบรมสั่งสอน และทำทุกอย่างเพื่อให้นักเรียนมีอนาคตที่สดใส มีหน้าที่การงานที่ดี จากนั้นมีการแสดงของนักเรียน โดยตัวแทนนักเรียนได้กล่าวขอบคุณคณะครูที่ได้สั่งสอนอบรมให้ความรู้จนจบการศึกษา ก่อนที่นักเรียนจบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 39 คน จะเข้ารับการผูกแขนรับขวัญจากคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น ขณะที่โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดเตรียมสถานที่ให้นักเรียนได้ถ่ายภาพความประทับใจไว้อย่างสวยงาม สำหรับโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีนโยบายสนับสนุนจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้เป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้า โดยมีเป้าหมายของการพัฒนาการศึกษาไปสู่ระดับแนวหน้าในระดับจังหวัด และเทียบเคียงคุณภาพผลสัมฤทธิ์ในระดับประเทศ คือการจัดการศึกษาอบรมตามความรู้ ความพร้อม ความเหมาะสมและความต้องการภายในท้องถิ่น โดยจัดการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา นอกจากนั้น ยังจัดการบริการและส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาความรู้ทักษะในด้านการประกอบอาชีพแก่ประชาชน ด้านกีฬา นันทนาการ กิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนทั่วไป รวมทั้งด้านกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีการพัฒนาระบบการเรียนการสอนและอาคารสถานที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น และการประชาสัมพันธ์ผลงานที่มีประสิทธิภาพของนักเรียนและโรงเรียน ให้สาธารณชนได้ทราบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เเป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้า ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทางเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีความพยายามที่จะจัดการศึกษาด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกัน และครอบคลุมทุกรูปแบบ ทั้งการศึกษาในระบบ นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง จากการทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาคุณภาพการศึกษา ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และพื้นที่ใกล้เคียงในการยอมรับและสนับสนุนนโยบายด้านการศึกษา ซึ่งเป็นหน้าที่ของทางเทศบาลตามกฎหมายกำหนด เป็นการดำเนินการสนับสนุนนโยบายด้านการศึกษาของรัฐ นโยบายของทางกระทรวงมหาดไทย และนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งความต้องการของชุมชนด้วย เพื่อเป็นการยกระดับและพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ มีมาตรฐานมากขึ้น โดยทางเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด เด็กทุกคนจะต้องได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง ทางเทศบาลเมืองลพบุรีพยายามจัดการศึกษาที่รองรับเด็กทั้งในระบบการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยเด็กในพื้นที่รับผิดชอบทุกคนจะต้องได้รับโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ได้อย่างเท่าเทียมกันทุกคน โดยทางเทศบาลเมืองลพบุรีตั้งเป้าหมายในงบประมาณปี 2566 โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐานก้าวสู่ความเป็นเลิศ ทั้งในด้านวิชาการและด้านทักษะชีวิต ปัจจุบัน นางมรกตจันทรัตน์เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณครูสุกัญญาพร้อมนักแสดงบนเวทีทุกคนต่อไปนะคะกิจกรรม นะคะยกเก้าอี้ขึ้นด้านบนเวทีมาหาคุณครูหอมเลยลูก
สำหรับช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมกับสีสันท้ายข่าวของรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ที่จะนำเสนอความสนุกสนานในรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ามาให้ชม โดยวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เดี๋ยวไปชมกันครับ สีสันท้ายข่าวในวันนี้ทางทีมงานรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า จะพาไปชมความน่ารักของน้องๆ นักเรียนอนุบาลของเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาอนุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีเกม ทางเทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดการแข่งขันกีฬาอนุบาล เทศบาลเมืองลพบุรีเกม เพื่อให้นักเรียนในสังกัดได้มีโอกาสแสดงความสามารถ ทางด้านทักษะกีฬา รวมทั้งการปลูกฝังให้มีน้ำใจนักกีฬา โดยมีนักกีฬาระดับชั้นอนุบาล ในสังกัดเข้าร่วมการแข่งขัน เช่น ชักเขย่อทีมผสม วิ่งระยะ 30 เมตรชายหญิง เดินตัวหนอนทีมผสม โดยกองเชียร์ก็เชียร์อย่างสนุกสนาน แต่เป็นนักเรียนตัวน้อยๆ ต้องมีคุณครูคอยควบคุมท่าเต้น
มันเดินโอ้ยอายมันเดินโอ้ยอาย ฮูลาฮูลาฮูลา มานี่มานี่ใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักสีส้มน่ารักน่ารักเวลาลงเล่นสี
ส่วนการแข่งขันเก้าอี้ดนตรีทีมผสมก็สนุกสนานไม่แพ้กัน โดยมีน้องนักเรียนชายคนหนึ่งเข้าร่วมการแข่งขันด้วย โดยครูบอกให้เต้น น้องก็เต้นท่าสะบัดคอไปมา แต่พอจบต้องนั่งที่เก้าอี้ น้องหนูตัวน้อยก็ไม่ยอมนั่ง ครูก็พยายามบอกให้นั่ง แต่น้องก็ไม่ยอมนั่ง จนคนอื่นมานั่งไปเลย ผลคือการตกรอบ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าสำหรับวันนี้กับผมนายมงคลขอลาไปก่อนเราพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไป สวัสดีครับ